สวัสดีค่ะจอมสุรางค์เฉลิมขวัญนะคะ รองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครศรีธรรมราช ซึ่งดูแล2จังหวัดคือนครศรีธรรมราชและก็พัทลุง ที่พัทลุงนะคะสำหรับจังหวัดพัทลุงอะค่ะ เป็นการท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวอะค่ะมีการเติบโตในทิศทางที่ดีนะคะ เพราะว่าจะมีตัวเลขที่แบบว่า เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ โดยที่ในปี 2568 นะคะ เรามีตัวเลขนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมเยือนจังหวัดพัทลุงที่ 1.7 ล้านคนนะคะ แล้วก็เรามีห้องพักประมาณ 200 แห่งแต่ว่า200 แห่งแต่จำนวนห้องพักคือประมาณ 3,000 กว่าห้องค่ะ สำหรับ หลังจากเหตุการณ์สถานการณ์น้ำท่วมเสร็จแล้วนะคะททท.เราเองก็ได้หารือกับหน่วยงานภาครัฐและก็เอกชนที่เกี่ยวข้องนะคะ เพื่อจะกระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่ เช่น มีการจัดเรื่องของ event marketing ให้ผู้ประกอบการได้ใช้เป็นเครื่องมือในการส่งเสริมการขายนะคะ เช่น งานวันที่ 24-26 งานไหว้ครูบูรพาจารย์ที่เขาอ้อนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของ มีการแช่น้ำว่าน มีการกวนข้าวเหนียวดำนะคะ แล้วก็ในเดือนเมษายนวันที่ 4-6 จะมีงานกาแฟที่เขาเจียกนะคะค่ะ ซึ่งทท.เราก็พยายาม create event เพื่อให้ นักท่องเที่ยวต่างพื้นที่เข้ามาเดินทางมาท่องเที่ยวในจังหวัดพัทลุงมากยิ่งขึ้น แล้วก็ต่อเนื่องตลอดทั้งปีค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวที่ไฮไลท์นะคะ ก็คือจะมีเรื่องของสีปากประจะมีเรื่องของปากประนะคะ ปากประนี่ไฮไลท์ก็คือว่า นักท่องเที่ยวสามารถล่องเรือชมแสงเช้านะคะ แล้วก็ไปดูวิถีชีวิตของชาวบ้านที่มีการยกยอนะคะ จากนั้นก็ ถ้าเป็นพื้นที่ถัดไปก็จะเป็น ทะเลน้อยนะคะ ซึ่งจะมีเรื่องของนกอพยพ มี ดอกบัวที่บานเต็มแม่น้ำนะคะ แล้วก็ อีกตัวนึงก็คือที่มีความน่าสนใจก็คือเรื่องของควายน้ำนะคะ แล้วก็ เรื่องของการเป็นพื้นที่แรมซาร์ไซต์ซึ่งเป็น แหล่งเขาเรียกว่า แหล่งอาหารของชาวจังหวัดพัทลุงนะคะซึ่งมองว่าพัทลุงเองก็เป็นเรื่องมีความเป็น ความมั่งคั่งนะคะ มีทรัพย์ในดินสินในน้ำที่มีความน่าสนใจ แล้วก็เรื่องของอาหารการกินก็ มีเพียงมีตอบสนองกับนักท่องเที่ยวได้ทุกประเภทนะคะ อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะคะว่าสักครั้งในชีวิตนะคะอยากให้มาสัมผัสประสบการณ์นะคะ ที่ลองมาใช้ชีวิตแบบ slow life ดูนะคะ แล้วก็ด้วยตัวของจังหวัดพัทลุงเองก็เขาก็วาง positioning เป็นเรื่องของการท่องเที่ยวแบบ low carbon การใช้ชีวิตแบบช้าๆนะคะ ซึ่งมันก็เป็น ตอบโจทย์ของทิศทางการท่องเที่ยวของทท.อยู่แล้วก็วิสัยทัศน์ของททท.เรื่องของการท่องเที่ยวเพื่อความยั่งยืนนะคะ แล้วก็มากไปกว่านี้ค่ะ มันจะไปตรงกับเทรนด์ของการท่องเที่ยวโลกคือการท่องเที่ยวเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ สำหรับเรื่องของห้องพักค่ะเราเองก็ได้หารือกับผู้ประกอบการอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะ เช่น ถ้าช่วงไหนที่เรามองว่าควรจะกระตุ้น หรือว่าช่วงไหนที่อาจจะเต็มอยู่แล้ว ช่วงไหนที่อาจจะกระตุ้น เช่น เรามาทำแคมเปญในเดือนเมษายนเราทำแคมเปญพัทลุงดีลคอนเน็กนะคะ ก็คือว่าซื้อคูปอง 300 บาทนักท่องเที่ยวจะได้ใช้มูลค่า 500 บาทค่ะ ค่ะไป top up ให้อีก 200 บาทค่ะ ตลอดเดือนเมษายนเพื่อเป็นการ เสริมในเรื่องของในช่วงสงกรานต์อยู่แล้ว แล้วก็เราเองททก็ไปกระตุ้นอันนี้อีกทีนึงค่ะ คือถ้าเป็นของพัทลุงอะค่ะถ้าเป็นอีเวนต์อะเขาก็จะตั้งแต่ยาวจนถึงเดือนเมษาที่บอกว่าตะกี้ค่ะงานกาแฟค่ะ มันก็เป็นงานเฉพาะกลุ่มนะคะ ที่เขาเจียกอะที่เราแล้วก็หน่วยงานภาครัฐเอกชนแล้วปีนี้น่าจะร่วมจัดกันต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 2ที่ 3แล้วอะค่ะ ชวนนักท่องเที่ยวจาก ทั่วประเทศไทยหรือไม่ก็ต่างชาตินะคะถ้ามีโอกาสก็เราเองก็อยากให้ท่านเข้ามาสัมผัสประสบการณ์ที่มีคุณค่านะคะ แล้วก็ ตะกี้นอกเหนือจากที่บอกว่าเรื่องของปากประเรื่องของทะเลน้อย ยังมีเรื่องของตลาดที่ว่านักท่องเที่ยวชอบมาเรื่องของ มาลองอาหารถิ่นมา go local eat local meet local นะคะ มากินอาหารถิ่น ตลาดหลักตลาดที่ว่าได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวก็จะมี ตลาดสวนไผ่นะคะ ซึ่งเปิดทุกวันเสาร์นะคะ แล้วก็ตลาดใต้โหนดทุกวันอาทิตย์ในดงบอนนะคะ ทุกเสาร์ศุกร์ทุกวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์แล้วก็ถัดไปจากในดงบอนก็คือในสวนสี ซึ่งจะมีการทำพิซซ่าแบบ homemade แล้วก็นักท่องเที่ยวสามารถทำกิจกรรม DIY นะซึ่งมองว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจ แล้วก็ประกอบกับถ้ามาในตัวเมืองก็เป็นเรื่องของวัดวังนะคะ แล้วก็ถ้าอำเภอเขาชัยสนก็จะมีเรื่องของน้ำพุร้อน เข้ามาสัมผัสประสบการณ์อันมีคุณค่านะคะ แล้วก็ถือว่าได้เป็นสักครั้งในชีวิตนะคะเข้าไปดูข้อมูลได้ทางเพจของTAT นครศรีธรรมราชนะคะ โดยที่จะมีทั้งของทั้งสองจังหวัดก็คือนครแล้วก็พัทลุงหรือไม่ก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 075 นะคะ 346 515-6 ค่ะ